สวัสดีครับอยู่กับช่อง poom kung นะครับวันนี้ก็จะมาสุ่มตั๋วเหลือง100ใบ จะมาสุ่มให้ดูเลยว่าจะได้อะไรหรือเปล่า จะได้ SSR สักกี่ตัว เนี่ยตัวเลย100ใบเอามาเพื่อ10ใบก็ไม่หวังตัวอะไรเพราะไม่อยากได้ตัวอะไรแล้ว แต่อย่างน้อยก็เอาจักรพรรดิเด็กมาก็ได้มาเป็นคอทีมรองอยากได้ที่สุดนะ มาแล้วครับทุกคนเริ่มสุ่มตัวแรกเลย เรียบร้อยสีฟ้า ตัวที่สองนะ ตัวสีม่วง ข้ามมากันรอบนี้ข้ามสกิปไปเลย ตัวที่สี่ สีอะไร สีฟ้าเรียบร้อย ทำไมหนุ่มตัวเหลืองมันเกลือจัง ได้สีฟ้ามาสามรอบแล้วได้สีม่วงไปรอบเดียวเอง เกลือจ้า สีละ ม่วง ผมได้ตัวสีแขน มา รู้ที่เท่าไหร่ไม่รู้สุ่มไปก่อนเลย รถที่เท่าไหร่นะที่มันจะการันตีสีทองน่าจะรถที่80 80หรือ90ขอ มันน่าจะการันตีแค่ตัวดำหรือเปล่ากับตัวแดง ตัวเหลืองไม่น่าการันตีน่าจะแล้วแต่ดวง จำไม่ได้ว่ามันการันตีหรือเปล่าตัวเหลือง บาฮุโกไปเอาไปรถที่อะไรรถที่8มั้ง รถที่8เอาสีทองมาหน่อยสีทอง ตัวที่ยังไม่มีก็ได้เผื่อเอาไปปลดสติ๊กเกอร์ได้ เต็มปีเลย สุ่มต่อทุกคน ไป โหโลท้ายละ ได้สีทองมาปิดฉากแบบสวยๆนะ100ใบจะไม่ได้ทองสักตัวเลย จริงปะเนี่ย สรุปที่ไปมา100ใบไม่ได้ตัวอะไรสักตัวไม่ได้ SSR ตัว และ ขอบคุณครับที่รับชม